สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะวิชาการงานอาชีพ ก็กลับมาพบกับคุณ Kru Yok อีกครั้งนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะเราจะเรียนเรื่องการพับน้องแมวน้อยกันค่ะ เพราะฉะนั้นในวันนี้นะคะคุณ Kru Yok จะสอนเด็กๆนะคะ พับแมวค่ะ โดยการที่เราจะใช้กระดาษ เอ สี่ นะคะ เพราะฉะนั้นในสไลด์แรกนะคะ คุณ Kru Yok ก็จะบอกถึงอุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้ในสัปดาห์นี้นั่นเองค่ะ เป็นสิ่งที่เด็กๆสามารถหาได้นะคะ ภายในบ้านอยู่แล้วนะคะ เริ่มจากหนึ่งนะคะ กระดาษสีชนิดบางนะคะ หรือว่าถ้านักเรียนไม่มีนะคะ สามารถใช้กระดาษ เอ สี่ ได้เช่นกันค่ะ สองนะคะ ดินสอค่ะ สามนะคะ ดินสอสีหรือว่าสีไม้นะคะ หากมีสีเทียนหรือว่าสีน้ำนะคะ ก็สามารถใช้ได้เช่นกันค่ะ สี่ กรรไกรค่ะ แต่หากว่าเด็กๆนะคะ หาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราไม่จำเป็นต้องใช้กรรไกรก็ได้ค่ะ ห้านะคะ สุดท้ายไม้บรรทัดค่ะ ทีนี้เราจะมาดูวิธีการทำเลยนะคะ เริ่มจากหนึ่งนะคะ ก็คือตัดกระดาษนะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ ขนาด ยี่สิบคูณยี่สิบ เซนติเมตรนะคะ แล้วพับครึ่งตามภาพเลยค่ะ สองนะคะ พับมุมด้านล่างค่ะ ขึ้นมานะคะ ซ้อนกันทั้งสองแผ่นค่ะ เราจะพับมุมขึ้นมานะคะ ไม่เยอะมากนะคะ เมื่อพับแล้วนะคะ ก็จะได้ดั่งภาพเลยค่ะ สามนะคะ พับมุมกระดาษนะคะ ทั้งด้านขวาและด้านซ้ายนะคะ ลงมาทั้งสองด้านค่ะ ลงมาตามรอยปะนะคะ ตามรูปภาพที่อยู่บนหน้าจอเลยนะคะ สี่นะคะ พลิกด้านหน้าของกระดาษขึ้นนะคะ จะได้โครงหน้าของแมวค่ะ อันนี้นะคะคือรูปนะคะที่เราพับมุมด้านล่างขึ้นไปข้างบนนะคะ แล้วพับมุมด้านขวาและด้านซ้ายลงมาข้างล่างนะคะ จะได้รูปแบบนี้นะคะ แล้วก็พลิกกระดาษนะคะ ขึ้นมาค่ะ เมื่อเราพลิกมาแล้วนะคะ ก็จะได้แบบด้านขวามือสุดเลยนะคะ เป็นรูปหน้าน้องแมวค่ะ จากนั้นนะคะ สุดท้ายนะคะ เราสามารถใช้ดินสอนะคะ วาดหน้าตาของน้องแมวค่ะ แล้วก็ระบายสีให้สวยงามเลยนะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับจินตนาการของเด็กๆนะคะ ไม่มีผิดไม่มีถูกค่ะ อ่าทีนี้คุณ Kru Yok นะคะได้สาธิตนะคะเป็นวิดีโอนะคะ ในสไลด์หรือว่าหน้าถัดไปนะคะ เราจะไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ อันนี้คุณ Kru Yok นะคะใช้เป็นกระดาษ เอ สี่ นะคะ เรานำกระดาษ เอ สี่ นะคะ มาพับมุมนะคะ จนเป็นสามเหลี่ยมนะคะ เหมือนในภาพค่ะ แล้วจากนั้นนะคะ พับเศษกระดาษนะคะที่อยู่ด้านขวามือนะคะ ลงมาค่ะ ถ้าไม่มีกรรไกรนะคะ สามารถนะคะฉีกตามรอยนะคะ ที่เราพับอย่างในรูปได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ พับมุมด้านล่างขึ้นมานะคะ จะได้แบบนี้ค่ะ เมื่อเราพับเสร็จแล้วนะคะ ให้เราพับมุมขวาและมุมซ้ายนะคะ ลงมาค่ะ ก็จะได้หน้าน้องแมวแบบนี้เลย หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะวาดรูปหน้าน้องแมวนะคะ ให้สวยงาม อย่าลืมนะคะ ระบายสีนะคะ ตกแต่งให้สวยงามตามจินตนาการของเด็กๆเลยค่ะ เมื่อเราทำเสร็จแล้วนะคะ การบ้านของวันนี้นะคะ ก็คือให้เด็กๆนะคะ หรือว่านักเรียนพับแมวกระดาษนะคะ พร้อมกับถ่ายรูปผลงานนะคะ น้องแมวกระดาษที่เด็กๆนะคะ พับเสร็จแล้วเติมหน้าเติมตาเรียบร้อยแล้วนะคะ ลงนะคะ แล้วก็ส่งในอัลบั้มของไลน์ห้องที่นักเรียนอยู่นะคะ คุณ Kru Yok จะเข้าไปตรวจงานค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ่ายรูปคู่กับแมวที่เด็กๆพับขึ้นมานะคะ กันเยอะๆเลยเนาะ สามารถตกแต่งตามจินตนาการได้เลยนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ การพับน้องแมวน้อยนะคะ ก็ง่ายมากๆเลย อย่าลืมนะคะ ถ่ายรูปนะคะ แล้วก็มาอวดผลงานนะคะ กันเยอะๆนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้คุณ Kru Yok ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ